พ่ออยากรู้ใช่ไหมว่าใครทำหน้าฉัน
พ่ออยากรู้ ใครทำได้หรอ
ไอพรศักดิ์ส่องแสงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอพรศักดิ์ส่องแสงน่ะ
พีทไม่เกี่ยวกันเด้
ก็ได้พ่อเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังแต่ว่าพ่อใจเย็นๆก่อนนะ
บอกพ่อมา
ก็พอดีว่าทาราน่ะได้ยินมาว่าเป็นวันเกิดของหญิงศรีอุสา ก็เลยชวนพี่ทาโร่ปลอมตัวเป็นขอทาน เพื่ออยากจะไปดูหน้าของหญิงศรีอุสาเขาและบังเอิญว่าองค์หญิงศรีอุสาเขาใจดีมอบสร้อยให้กับทารา ทาราก็ไม่รู้ว่าจะเอาสร้อยน่ะไปทำอะไร ก็เลยตั้งใจ จะเอาสร้อยมาคืนให้กับองค์หญิงก็เลยแอบเข้าไปในเมือง แล้วบังเอิญว่า
ฟ้า
หน้าฉันเป็นแผลแต่ฉันตั้งใจว่า
นี่มึงถูกไอ้ฟ้ากระดองมันหน้ามา มาละ
พ่อ โอ้ แล้วแทนที่จะสอนดาบมันจะได้สู้คนอื่นเขาได้
แล้วพ่อตบหน้าฉันทำไมเนี่ย
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยโดนตบเนี่ย
ว่าเฮ้ยเฮ้ยทารา ใจจึงรอยหน้า อยู่ที่นี่ กูไม่นิยม มันไม่สมศักดิ์ศรีใบหน้า มึงมามีปมด้อย
พ่อ
ไอ้ทารา ใบหน้างามมาถูกขวานจามเป็นรอย พอยอมไหมล่ะ
พ่อก็สอนดาบให้มัน
หน้าลูกเป็นแผล ก็แค่ช้ำ แต่จะขอจำใส่ใจ
จับดอกมาดู
ถ้ามีโอกาสมาเมื่อใด ลูกนี้จะไม่ท้อถอย เมื่อน้ำมันเหน็บมันเจ็บแสน จะเก็บความแค้นไว้คอย
ทารา